ในทศวรรษที่ผ่านมาสถานการณ์การแข่งขันของรัฐมหาอำนาจใหญ่ทวีความเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง เช่น วิกฤตรัสเซียยูเครน สงครามการค้าระหว่างสหรัฐจีน และความพยายามแพร่อิทธิพลของมหาอำนาจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ก็ยังมีภัยธรรมชาติและโรคระบาดเข้ามาช่วยสร้างปัจจัยเสี่ยงและความท้าทายอย่างมากต่องานด้านการต่างประเทศของทุกประเทศทั่วโลก ซึ่งในภาวะที่มีความผันผวนและซับซ้อนขึ้น การดำเนินงานด้านการต่างประเทศของไทย ภายใต้การทำงานของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ในเรื่องของทิศทางนโยบายที่ดูจะมีลักษณะสนับสนุนรัฐบาลของจีน และรัฐบาลของรัสเซียมากขึ้น และมีการถอยห่างจากชาติตะวันตกเมื่อเทียบกับสมัยก่อน แต่แท้จริงแล้ว การแสดงออกของประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของทิศทางการทูตที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ที่เข้ากับสถานการณ์โลก ซึ่งสิ่งที่ประเทศไทยดำเนินการมาคือ การไม่เลือกข้างในภาพใหญ่ แต่เลือกข้างในประเด็นที่เป็นผลประโยชน์ของไทย นอกจากในด้านการวางตัวกับประเทศมหาอำนาจ ขณะเดียวกันประเทศไทยได้ผูกสัมพันธ์กับพันธมิตรอื่นๆ เช่น ซาอุดิอาระเบีย อินเดีย เพื่อลดการพึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นการเฉพาะ และเพื่อกระจายความเสี่ยง เมื่อเร็วๆนี้ ไทยและสหภาพยุโรปได้ลงนามร่างกรอบความตกลง ว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือรอบด้านไทยสหภาพยุโรป ซึ่งสหภาพยุโรปก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถสนองผลประโยชน์ของไทยได้ในอนาคต โดยคาดหวังว่าการลงนาม PCA จะนำไปสู่การรื้อฟื้นการเจรจา FTA ไทยสหภาพยุโรป นอกจากนี้ ประเทศไทยยังคงมีบทบาทที่เข้มแข็งในกรอบความร่วมมือต่างๆ ทั้งอาเซียน เอเปก และสหประชาชาติต่อไป และเมื่อการเกิดเหตุการณ์สาธารณภัยในต่างประเทศ เช่น กรณีเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตุรกี ประเทศไทยส่งทีมปฏิบัติการ Thailand for ตุรกีเพื่อเข้าช่วยเหลือ โดย 8 ปีที่ผ่านมาในแง่ความสำคัญกับนานาประเทศ ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มีการต้อนรับผู้นำต่างประเทศอย่างเป็นทางการ 29 ครั้ง ซึ่งในงานประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 ที่ผ่านมา มีผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกจำนวนมากเข้าร่วม และมีการเยือนเพิ่มเติมที่มีความสำคัญอีก 3 ประเทศคือ ผู้นำซาอุดิอาระเบีย จีน และฝรั่งเศส ซึ่งไม่เคยมีการเยือนระดับสูงเช่นนี้ในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ ภายใต้การนำของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้หารือกับผู้นำประเทศทั้งภาครัฐและเอกชน 411 ครั้ง เป็นการประชุมระหว่างประเทศ 6 ครั้ง คือ ความร่วมมือลุ่มน้ำโขง หรือ GMS ปี 2557 ความร่วมมือเอเชียหรือ ACD ปี 2559 ความร่วมมืออิรวดี เจ้าพระยา โขง หรือ ECMEC ปี 2561 ประชุมสุดยอดอาเซียนปี 2562 ประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกปี 2565 และประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือทางวิชาการและเศรษฐกิจหรือ BIMSTEC ปี 2565 ถึง 2566 ทั้งหมดคือตัวอย่างผลสำเร็จของการรักษาสัมพันธไมตรีระหว่างไทยและนานาประเทศจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเรื่อยมา นพพร พลไม้ รายงาน